เลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแม่จัดให้ชาแนล
โหเลขศูนย์ยังไม่กระดิกเลยทุกคน
วันนี้อยู่กับการหนึ่งหนึ่งกับพ่อ อี พี ห้ากันนะครับท่านผู้ชม
นะครับเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้ใครจะเด็ดหัวใครกันนะครับท่านผู้ชม
เรามาดูกันเลยนะครับ
จัดไป
โอ้โหท่านผู้ชมผมกลัวโอ้ คนดูไม่อยากจะโม้อะเมื่อกี้
<laughs> อย่าเลยอย่าโม้โอ้โห
ชิคกโบกโบชิคโบซีซีชิคโบเอะเอะ
ผมได้ปืนมาใหม่นะซองควงอ้าวแล้วไหนปืนผมอ่ะ ผมต้องใช้ปืนไงอะไรอ่ะไหนบอกผมได้ซองควงอ่ะ
ยังซื้อไม่ได้ครับ
ทำไมจะต้องซื้ออ่ะแล้วบอกผมได้ปืน
ฟรีใต้ ฟรีสไตล์เธอจะเป็นยังไงแล้วก็ฟรีใต้
ตายแล้วเกมแรกผมคงต้องแพ้อ่ะจริงๆบอกตรงเลย
ผมไม่ได้โง่นะครับ
เอ้าไอ้เวรละกดยังไงเนี่ย เอ้ามันไปไหนวะ เอ้า อะไรวะ <laughs> มันวิ่งมาเมื่อไหร่วะไอ้ตูดหมึก
คนดูคนดู
<laughs> อะไรวะ
รอบนี้แหละได้ซื้อละ
ซื้ออะไรอ่ะ
เรา ผมได้ซื้อปืนที่ผมอยากเล่นแล้ว
เอาแล้วพ่อ
ดีเซิร์ต
เอาเอาแล้วปืนพ่อ ตายแล้วปืนอะไรเนี่ย โอ้ตาย
ไงคนเดียว
ตายได้ปืนสั้นเหมือนเดิมตาย ตายตาย ร้องก่อนขอร้องก่อนทุกคนผมร้องเลยผมร้องเลยทุกคน เมื่อกี้มันแอบมาข้างหลังเว้ยนี่นี่มันแอบวิ่งมานี่เว้ย โอ้ยมันก็ทำไมมันกระโดดได้คนเดียววะแล้วพ่อกระโดดไม่ได้อ่ะ วิ่งเหาะเป็นซุปเปอร์แมนเชีย แอบแอบ บินเป็นกระหังยังโดนยิงหัวนะทุกคน
อืมได้
แหม บินเป็นกระหังเชีย แหม บินเป็นกระหังเชีย
เจ้าคิดว่าข้าโง่ไง
เฮ้ย อะไรเอาทำไมมันเลื่อนไม่ได้
เจ้าคิดว่า
เอาไม่ว่าซื้อปืนกระบอกเดียวตังค์หมดกูตายแล้วทำไมแพงจังปืนนี้ โอ้ยมันบินอีกแล้วมันบินอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะสอยมันลงกำแพงให้ดูเขาดู อุ้ย โอ้ยทำไมมันไม่หันตามวะ
คุณ
ไม่เป็นไรอะทุกคน แหม
เด็กบ้าจี้ครับทุกคน
เหาะยังไงวะ เหาะยังไงได้ ปืนซองควงไม่ได้เรื่อง เอ เค สี่เก้าแล้วกัน ปื ซื้อได้ไง เฮ้ยมันเล่นเหาะอีกแล้วมันบ้าเปล่ามันเหาะได้ด้วย เหาะไปไหนวะ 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 เหาะไปไหนวะเฮ้ยทุกคนเหาะไปไหนวะ
โป้ ว้าวว้าวว้าว
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขามีแบบเหาะยิงด้วย
โอ้ จะซื้อให้ครับ
ไม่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 ผมผมไม่สนใจครับอันนี้มันโอ้โหตายแล้วมีแบบเหาะได้ด้วย โอ้โห แน่นอนจริงๆ ฟีไฟทุกวันนี้ เหาะเหาะแล้วมายิงเราอ่ะทุกคนเกิน เก่งเกิน เก่งเกิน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  โอ้โห แค้นว่ะ
เอ้ยคุณดู
ได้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 
ลืมซื้อก่อสี่อ่ะก่อสี่มันดีจริงๆ คุณดู คุณดูอย่าบอกว่าผมนะว่าผมจะเล่นปืน
อย่า เย็นเน่ พ่อยังไม่ได้เอาเลยก๊อฟยังมาโกงอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้ก็มีด้วย
เอ็ม เจ็ดเก้าคนดู
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ซื้อนี่หว่าไอ้ที่เหาะแล้วมันไม่กดแล้วมันไม่เหาะวะ
ก็กด
ไม่ต้องมายุ่งกับพ่อเรียนรู้ด้วยตัวของพ่อเอง
ตรงนี้สิครับ
พ่อรู้อยู่ว่าอันไหนมันคืออันเหาะเนี่ยสีฟ้าๆนี่พ่อเห็นก๊อฟใส่
คนดูก็ไม่อยากจะโม้ว่าผมมาดึงหัวตึงมันจะเป็นบอชี่ชิกปิงอองชึง
เมื่อกี้ก็กดเหาะแล้วมันไม่เหาะวะ ต้องกดเหาะอันไหนวะ
เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย
ไหนอ่ะ เฮ้ยพ่อไม่เห็นก๊อฟอ่ะไหนวะ กู กู อะไรอ่ะ ไปไหน โอ้ยยิงมันสี่ห้านัดไม่ตายอ่ะ
คนดูยิงไม่โดนไงพ่อผมยิงไม่ผมอ่ะคนดูพ่อผมยิงไม่โดนอะไรเลย
โอ้โห เกาะอันไหนทำไมมันดีจังวะยิงไม่ตายวะ
เกาะเวลสี่ครับโคตรดีอ่ะ
อันไหนคือเกาะเวลสี่อ๋อรู้แล้ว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 
หมวกเวลสี่ด้วยดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกผมหาของผมเองได้ครับ
อย่างเงี้ยตลกคนดู
เอายังเนี่ยมันเล่นแล้วเหรอ
ใช่
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ฮ่าพ่อผมไม่มีทางรู้เด็ดขาดว่าผมอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
นอกจากพ่อผมจะบินได้อะ
ลมอยู่ไหนวะ ลมอยู่ไหนวะ
ดูพ่อผมอยู่ไหนวะ เฮ้ยเห็นละ
ลมอยู่ไหนวะเห็นแต่แสงอะลมอยู่ไหนวะ เจอแล้วไหนเจอ
แน่จริงลงมาข้างล่างเลยครับโอ้โห คุณดูพ่อผมไม่กล้าลงมา
จะให้ผมลงไปไหน
แล้วผม
เสียงมันวิ่งแล้วมันอยู่ไหนวะ
ปลารัวๆตอนเนี้ย แน่จริงโดดลงมาดี
อย่ามาดู <laughs> อย่ามาดูผมว่า
เอาผมให้ดูเนี่ยโหผมอยู่ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างไหนวะมองไม่เห็นน่ะ
ข้าง ข้างล่างที่หนึ่งหนึ่งอะครับโอ้โห ไม่ตายไงพ่อผมก็ทำอะไรผมไม่ได้คนดู ผมฆ่าตัวตายเหอะ ผมฆ่าตัวตายดีไหมเนี่ย โอ้พ่อผมไม่เห็นจริงๆดิ
แอบอยู่ตรงไหนวะ
ผมอยู่ข้างล่างครับเนี่ยข้างบนอยู่ตรงนี้ข้างล่างผมลงมาข้างล่างครับ
ข้างล่างไหนวะ
ลงมาดิถ้าเกิดบินได้อะ
ออกนอกกรอบไปเหรอ
ใช่ ว่าอยู่ไหนอะคนดูผมยังไม่เห็นพ่อผมเลย ฆ่าตัวตายเถอะคนดู
อ้าวแล้วออกไปข้างนอกทำบ้าอะไรอ่ะพ่อก็อยู่ในดงหนึ่งหนึ่งว่าจะออกไปทำไมอ่ะพ่อบินไม่ได้พ่อใส่รองเท้าแตะเนี่ยใครมาใส่รองเท้าแตะให้พ่อวะ ก็เอาของพ่อไปใส่รองเท้าแตะอีกแล้วเหรอ
นะ
เนี่ยทำไมพ่อใส่รองเท้าแตะเนี่ย
แต่มันเท่ดี
โอ้ตายแล้ว
คนดูผมขึ้นไม่ได้อะครู
สมหน้าแล้ว
ไม่ต้องส่งหรอกผมมีวิธีขึ้นครับ ยังไงพ่อผมก็ไม่รอดอยู่ดีอะ ขึ้นไปดีกว่า มัน คนดูมัน มันต้องขึ้นยังไงวะ คนดูรอบนี้ผมขึ้นไม่ได้เนี่ย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
อะไรวะ
ขึ้นมาแล้วจ้า
หาไม่เจอ ดูอะไรวะ
โด
โอ
ราเอ้
รอบตัดสินเหรอ
มอน เจ็ดหนึ่งอ่ะคนดูคือ คือ
โอ้ย่อยยับเลยอ่ะ เบิดควันไม่แรง
มันไม่สร้าง damage ครับระเบิดควันนะ
มันระเบิดอะไรมันปลามัน
อ่อน
อ้าว
อู้
ไอเราก็จะปลาอยู่เลยมันยิงซะแล้ว โอ้ยังไงวะ
คนดูแปดหนึ่งอ่ะคนดูอีกแล้วอ่ะ
โอ้ตายแล้วแพ้อีกแล้วทุกคนโห อะไรอ่ะ
โอลาเอ
พอแล้วพอแล้วแพ้ก็แพ้
โอ โอลาเออาเซฟดาว
เดี๋ยวคลิปมันจะนานไป
คนดูสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่จัดให้ ชาแนลถึง หนึ่งพัน sub ด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ให้ถึงพัน sub เร็วๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืม ติดตามสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า